ได้ไผคอยดูท่าลูกกลับมาหาท่าน บ่มีไผอีกแล้วสิคือแก้วพ่อแม่เฮา มีแต่หวังให้เจ้าเจริญใหญ่กว่าทางต้น จั่งว่าคนในเมืองแม่นไผเทียมได้ ผู้ที่หวังดีให้เฮาเจริญกว่าโตท่าน คือพ่อแม่เท่านั้นหวังให้เจ้าฮุ่งเฮือง ยามพ่อแม่ยังรู้เรื่องให้ฟ้าวตอบแทนคุณ สิเฮ็ดบุญแนวใดให้เฮ็ดไวยามฮู้ ให้แลดูยามนี้ยามเพิ่นมีเว้าได้อยู่ หรือสิบวชสืบสร้างแทนจู้ค่าน้ำนม ให้เจ้าฟ้าวกราบก้มนบนอบเอาเด้อคำ ยามพ่อแม่ยังมีอย่ามัวเมาบ้า บัดหาเบิดบุญแล้วมีแต่เพียงได้คิดฮ่ำ ผู้ฟังคำแห่งข้าฟังแล้วให้ไตร่ตรอง ฟ้าวแน่เด้ออ้ายน้อง ผู้พ่อแม่เจ้ายังมี อย่าลอลีอุปถัมภ์พร่ำเพียรถนอมเฒ่า นี่ละคือพระพรหมเจ้าอรหันต์ผู้ประเสริฐ ผู้ที่เกิดก่อร่างเฮาได้จนใหญ่มา นี่ละคือยอดฟ้าพระคุณยิ่งกว่าแนวใด อย่าสิไลลืมเสียหมิ่นดูดายดู ให้มองดูแลเลี้ยงสนองคุณเป็นที่ยิ่ง สมกับสิ่งเพิ่นให้กายเจ้าจนใหญ่สูง ดีกว่าบวชจูงเฒ่าบัดยามเมื่อบ่